ตจ้สาโสเนาจะเป็นบัตรลบนำเจ้าปะส,สมปร,บบร,ระาสานบุตรเงยกับบุตรพรด้ากันเนาะเจ้าเส้นประธานที่ดังการแสดงของเพียนมอต้นอสอนใส,ส่จะมาในแสดงบ,บุตรพรเป็นจังหวะลิมโบล็อกผสมประสานกับบุตรพรเป็นจังหวะสาวเส้นหวงสำหรับแขวงสำนักเกตเขาจะมีเต่าเผาประกอบด้วยลาวผัไทยสวยกระตงังมังกรตะโอยปะโกตรี รูเผารูนี่เป็นเทาที่ทำห้องขึ้นใหม่โดยสภาแห่งชาตรแต่เป็นเท่าที่หาซิ้ของสอบบลาให้บทที่ที่ีสิรวาสวันดิสังให้อมาไไฟเต้ไฟเต้เตา ทางอาจารย์เป็นเ้าเท่หรือแม่ทีบ่ อ่าวเป็นตรงเฮียงทางโมต้นสอนใ่การให้ผ่านพ้นไปเราพี่บุกบริเทบัริเทลานลในขบวนที่หาหรือว่าการแสดงที่หาเมนโงเฮียนจุ๊กติกมาในบทพอดลำต่างไหวมวนสื่นวันออกมัต้นในกระสุนัดมือเพลง ทุกๆพี่จะมีกิจกรรมลอยกระทงไหลเอภัยในงานออกพรรษาประเพีเป็นการสื่อสารวัฒนธรรมเราจ้ขอเสิญติดตามชมเอาุนยับไปสนับไปนนั่นุนยับไป

ยงามสวยงามสวยงามสวยงามโอ้โอ้ดวงนำพาไนดิสองอันเลยเหาอได้ยูได้ยูเราจะปวดแขนยงนสื้อนะเอาเซ็ตเซ็ตเ็ตเซ็ตรอ เขอบใจ ไจจีซี่ซ่าได้บ่หนิคือว่าบ่เฮือนเเส้งมื้อ่อนเจ้าสันนออิ่ใช้เวลาเฮากะถือว่าจำเป็ง้าาให้มา้ะได้สงอ่าเพื่อให้งที่สน้องนอแล